สวัสดีครับผมกับผมอีกแล้วนะครับอาจารย์นิกรติวสอบ .com คลิปนี้จะว่าด้วยเรื่องของการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายนะครับมันก็จะ ไปตรงกับการทำงานเป็นทีม ตัวอย่างข้อสอบนะครับก็จะว่าด้วย ตามหลักการของสมรรถนะของกคศ.ข้อใดเกี่ยวข้องน้อยที่สุด เราต้องไปฝึกจำตัวบ่งชี้นะครับ เราก่อนจะตอบว่าความร่วมมือภาวะผู้นำการปรับตัวปฏิบัติตนการเสริมแรง นะครับลองไปดูนะครับฝึกจำนะครับ อ๋อตัวบ่งชี้นะครับสำหรับการทำงานเป็นทีมดูความหมายร่วมมือช่วยเหลือมันก็คือเอาตัวบ่งชี้ไปเขียนเป็นความหมายเห็นไหมครับร่วม เห็นไหมครับนำ ปรับเสริมร่วมมือ แสดงบทบาทผู้นำปรับตัวเข้ากับสถานการณ์แล้วก็การเสริมแรงร่วมนำปรับเสริม นะครับเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ A1 ถึง A4 ว่าใคร ทำงานได้ดีเป็นร่วมเป็นทีมได้ดีนานๆบางครั้งส่วนใหญ่ยั่งยืนนะครับก็คือ ให้การร่วมมือเกือบทุกครั้ง นะครับหรือดูไงว่าเป็นผู้นำที่ดี นะครับก็คือเกือบทุกโอกาสเข้าร่วม หรือรู้ได้ไงว่าปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ใช่ไหมเกือบทุกสถานการณ์ไม่มีใครทำอะไรได้ 100% นะครับแล้วก็การเสริมแรง นะครับเกือบทุกครั้งนะครับทุกครั้งที่มีงานเขาจะทำเขาจะช่วยลูกน้องสนับสนุนนะในร่วมงานปฏิบัติงาน นะครับตัวชี้วัดสำคัญก็คืออะไรครับ ตัวบ่งชี้นะครับส่วนเรียนรู้องค์กรการพัฒนาองค์กร มีเทคโนโลยีมีอะไรเข้ามาช่วยเป็นเรื่องแล้วแต่ยุคแต่ละสมัยนะครับเหมือนอย่างยุคนี้ก็ New Normal นะครับมันผ่านมาแล้วผ่านวิกฤต New Normal นะครับช่วงนี้มีรัฐบาลก็ตามนโยบายเอามาใส่ นะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรนะนโยบายเงินดิจิตอลเงินอะไรมันจะมาช่วยเสริมแรงให้คนทำงานได้ไหมนะครับ นะเราก็พยายามใช้อะไรนะครับ ใช้ใจมากกว่าใช้เงินนะครับหลักการสมรรถนะใช้ปัจจัยภายใน มากกว่าภายนอกนะครับตัวเงินไม่เท่าไหร่แต่ความเชื่อมั่นเชื่อใจกันเนี่ยจะนำมาซึ่งอะไรครับความร่วมมือในการทำงานเป็นทีมอ่ะกลับมาครับผมดังนั้นเราลองมาช่วยกันตอบข้อสอบนะครับ ตามหลักการสมรรถนะของกคศ.ข้อใดเกี่ยวข้องน้อยที่สุดนะครับถ้าเรียงตามหลักเราท่องได้อย่างร่วมนำปรับเสริม เห็นไหมครับร่วมนำปรับเสริมระวังมันมีเสริมตัวหลอกนะครับ นะข้อสุดท้ายก็คือเสริมแบบอย่างที่มันอยู่ข้อสุดท้ายใช่ไหมครับ เพราะว่าอยู่เรียงตามหลักนิติธรรมข้อสุดท้ายเขา นะครับตอบข้องงูใช่ไหมครับ ต่อมาตามหลักเกณฑ์คคศ.นะครับข้อใดหมายถึงงานทำงานเป็นทีมก็ทีมเวิร์ก ข้อต่อมาข้อใดหมายถึงการทำงานเป็นทีมตามก็คือเอาชื่อมาเรียง นะครับร่วมขึ้นก่อนเห็นไหม <laughs> ร่วมมือนะครับนะแสดงภาวะผู้นำนะครับปรับตัวอย่างดีก็จะได้ตอบข้อคอควายการให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนเสริมแรงให้กำลังใจการปรับตัวเข้ากลุ่มแสดงบทบาทครบ นะครับเนี่ยฝึกจำจากไอ้เจ้านี่นะครับจากตัวเกณฑ์ที่เขาให้ไว้ ถ้าเกณฑ์เปลี่ยนไปเราก็ต้องเปลี่ยนตามเกณฑ์นะครับ ไปดูข้อต่อไปครับข้อที่3การทำงานเป็นทีมมีกี่ตัวชี้วัดครับร่วมนำปรับเสริม4 ข้อที่ 4 ข้อใดไม่ใช่ตัวบ่งชี้ร่วมนำปรับเสริมคิดเชิงระบบไม่ใช่นะตอบอย่างรวดเร็วเลยนะครับ นะตัวอย่างข้อสอบผู้บริหารเนี่ยคิดให้เร็วตอบให้เร็วแต่ต้องชัวร์ ข้อ 5 นะครับ ผู้บริหารท่านใดมีสมรรถนะทำงานเป็นทีมสูงสุดจำได้ไหมครับ นะทุกครั้งนี่สุดยอดเลยนะครับนานๆมาบางที เลยตอบให้ใครครับผอ.แดง นะครับกล่าวชื่นชมครูลงในโรงเรียนทุกครั้งเลย เห็นไหมครับวิธีคิดนะครับลองอย่าลืมอ่านนะครับเวลานี้ผมสรุปเร็วๆเฉยๆขออภัย ข้อที่ 6 ผู้บริหารตามข้อใดมีภาวะความเป็นผู้นำสูงสุดภาวะความเป็นผู้นำคือ ให้เกียรติคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วแต่สถานการณ์นะครับดูดีๆนะครับ นะอย่าเอาตัวเองเป็นสำคัญให้ทีมงานให้ผู้อื่นสำคัญ นะครับรองผอ.ขาวมีความสามารถในการเขียนเว็บไซต์ถ่ายทอดผอ.สมศักดิ์เป็นกำลังสำคัญในจังหวัด รองผอ.เขตสมชัยเปลี่ยนเบสมาทำวิสัยทัศน์ งองูผอ.เขตสมชัยบริการเขตพื้นที่บริหารเรียบร้อยประเมินผ่าน2ปีซ้อนเห็นไหมครับ นะ เราก็จะตอบได้นะครับโดยหลักว่าความเป็นผู้นำนะครับก็คือทำได้ ยอดเยี่ยมแล้วก็ทำได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ2ปีเลยใช่ไหมครับ ทีมเวิร์กอักษร M บางทีมันแล้วแต่ข้อสอบนะครับอันนี้เป็นตัวรุ่นสมัยเก่าๆนะครับเขาจะมีความเชื่อนะครับบางทีสมัยใหม่เราต้องคำใหม่นะครับ นะเหมือนอย่างเช่นถ้าเป็น smart การเขียนวิสัยทัศน์ใช่ไหมครับที่เราท่องไปคลิปที่แล้ว นะครับ sensibility measurable actionable reasonable time เวลาแต่พอเป็นเรื่องของการทำงานเป็นทีมเขาก็หาตัวย่อนะครับ mutual benefits ผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ หาคำนะครับ ข้อนี้ไม่เป็นไรนะครับข้อ 8 ครับ สิ่งใดสำคัญที่สุดในการสร้างทีม นะครับเป้าหมายร่วมกันนะครับนะ เป็นส่วนรวมนะครับมันถึงจะรวมเป็นทีมถ้ามนุษยสัมพันธ์อาจจะคนเดียวเฉยๆ นะครับ ข้อ 9 ข้อใดไม่ใช่รูปแบบการทำงานเป็นทีม 3H สมัยนั้นมัน happy ไม่ใช่นะครับ Hand Head Heart หัวใจมือทุกวันนี้มีของสมเด็จท่านก็จะมี Head Heart Hand Health การพัฒนานักเรียนนะครับพุทธิศึกษาจริยศึกษามันก็เกี่ยวข้องนะครับฝึกเด็กทำงานเป็นทีมได้เหมือนกัน นะครับ ข้อต่อมาสุภาษิตในข้อใดเข้ากับหลักการทำงานเป็นทีมมากที่สุด รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสาเป็นทีมไหมช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดคนเดียวไหมคนเดียวหัวหายเริ่มฝนทั้งเนี่ยแสดงว่าอะไรครับรวมกันเป็นทีมคนเดียวหัวหายมันต้อง2คนช่วยกันเนาะ ข้อที่ 11 ข้อใดเรียงลำดับการทำงานเป็นทีมได้ถูกต้อง นะครับมันต้องเริ่มจากอะไรครับ มีจุดมุ่งหมายใช่ไหมครับข้ออื่นมีจุดมุ่งหมายไหมไม่มีประเมินเอาไว้ทีหลังปรับปรุงไว้ทีหลัง PDCA เลยตอบ กำหนดจุดมุ่งหมายนะครับวางแผนเป็นทีมพัฒนาประเมินแล้วก็ปรับปรุง ไปดูข้อต่อไปครับผม ขั้นตอนใดสำคัญที่สุดในการทำงานเป็นทีมจำได้เนาะนะครับนะ นอกจากร่วมกันแล้วมันก็จะพัฒนาได้ขั้นตอนที่พูดไปเมื่อกี้นะครับมันก็ต้องมีจิตสำนึก นะครับ ในการรับผิดชอบร่วมกันด้วยนะครับมันมีหลายคำนะครับ ถ้าตัวถามตัวชี้วัดถามลึกๆนะครับแล้วแต่โจทย์เนาะนะครับ TQM คืออะไร Total Quality Management นะครับใช่การบริหารแบบมีส่วนร่วมไหม การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน SBM School Based Management ที่มี 5 หลักใจตนร่วมรับกระจายอำนาจ รับผิดชอบตัวเองการมีส่วนร่วมมีเทคนิคการจำนะครับแล้วแต่คิดคิดคิดไป นะครับแล้วก็การ จัดการคุณภาพทั้งองค์กรการบริหารตามสถานการณ์นะครับท่านอ่านมาก็จะเป็นว่าการจัดการคุณภาพทั้งองค์กร total ไงครับ หลักการบริหาร RBM TQM Balance Scorecard ข้อสอบที่เคยออกจะมี Benchmarking ไปเปรียบเทียบกับโรงเรียนขนาดเดียวกันที่เหมือนกันนะเขาเรียกว่าคู่เทียบ Benchmark นะครับหลักการบริหารสมัยใหม่มันก็จะมีมาเรื่อยๆสมัยเก่าโพสต์กรอบทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงมามีมากมายนะครับคนคิด นะครับแต่ที่ในโรงเรียนเราก็ต้องอะไรครับใช้หลักระบบ วงจรเดมมิง PDCA นะครับ QC Cycle นั่น นะครับก็เลยมาเป็นคำถามว่าการปรับปรุงงานให้ต่อเนื่องใน QC เมื่อมีการปรับปรุงแล้วทำอะไรต่อ PDCA PDCC แล้วอะไรครับ A ใช่ไหมครับ นะครับแต่เขาถามว่า ทำครบหมดแล้วปรับปรุงแล้ว A แล้วอะไรครับก็กลับมา P <laughs> นะครับอันนี้ลักษณะเนี้ยเขาถามนะครับ7ขั้นตอน QC Story นะครับนะฮะสำคัญที่สุดข้อแรกเนาะเหมือนข้อสอบเขาถามว่าไปเป็นผอ.จะทำอะไรก่อนในวันแรกนะ <laughs> นะไป แสดงตัวตนเลยผมใหญ่มากนกบูมาหน้าเสาธงว่าไปหรืออาจจะไปดูสมุดหมายเหตุหรืออะไรแต่สำคัญคือการ หาข้อมูลเนาะสำรวจสภาพปัจจุบันนะครับไม่ใช่ไปนั่งจดสมุดหมายเหตุอยู่นะครับดูก่อนดูข้อมูลก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในคลิปใหม่ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณมากครับ